ทิศใต้แต่งแบบนี้เฮงแน่นอน อยากให้ชีวิตพุ่ง มีแต่คนยอมรับในตัวคุณ ลองมาดูเคล็ดลับแต่งบ้านทิศใต้กัน ในศาสตร์ฮวงจุ้ย ทิศใต้คือพลังงานของธาตุไฟที่ช่วยเรื่องความสำเร็จ การเป็นที่รู้จัก และการสร้างตัวตนของคุณให้โดดเด่น ไม่ว่าคุณจะเป็นสายทำคอนเทนต์ อินฟลูเอนเซอร์ นักพูด นักเขียน คนสร้างแบรนด์ ขายของออนไลน์ หรือใครก็ตามที่อยากเปล่งประกายจากภายใน ทิศนี้เหมาะกับคุณสุดๆ อยากเพิ่มพลังทิศใต้ให้ปัง ลองใช้ของตกแต่งเหล่านี้ หนึ่ง สีแดง โคมไฟ หรือเทียนไฟ สิ่งเหล่านี้ช่วยเพิ่มความร้อนแรงและดึงดูดสายตาได้ดีเยี่ยม สอง สีเขียว นี่คือเคล็ดลับที่หลายคนอาจไม่รู้ เพราะในฮวงจุ้ย ไม้จะช่วยเสริมไฟให้ลุกโชนอย่างมีชั้นเชิง ทำให้พลังไฟไม่รุนแรงเกินไป แต่ก็ยังคงทรงพลังและยั่งยืน แนะนำให้ใช้ภาพนกยูงสีเขียว เพราะนกยูงเป็นสัญลักษณ์ของความสง่างาม และความภาคภูมิใจในตัวเองแบบไม่ต้องโอ้อวด แถมสีเขียวยังช่วยกระตุ้นสายตาและทำให้พื้นที่ดูมีชีวิตชีวามากขึ้นอีก เมื่อทิศใต้ดี พื้นที่ของคุณก็จะกลายเป็นเหมือนแม่เหล็กที่ดึงดูดสายตา และดึงดูดโอกาสที่ใช่เข้ามาในชีวิต ถ้าอยากรู้ว่าทิศอื่นๆ ควรแต่งยังไง คอมเมนต์บอกได้เลย แล้วอย่าลืมกดติดตามไว้ จะได้ไม่พลาดเคล็ดลับฮวงจุ้ยดีๆ อีกเพียบ